ชัดๆไปเลยสาววงในตอบแทนให้คู่พลอยโต้งเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นคนรู้ใจ เป็นอีกคู่ที่น่ารักสุดๆสำหรับคู่ของแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีกับซูเปอร์สตาร์ตัวแม่อย่างพลอยเฌอมาลย์ หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็มักจะมีความเคลื่อนไหวโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้เห็นเป็นประจำ ล่าสุดลีเดีย ศรัณย์รัชต์ในฐานะเพื่อนสนิทของพลอยได้ออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ของพลอยโต้งว่าช่วงนี้พลอยหัวใจไม่ว่างเห็นพี่สาวแฮปปี้เราก็ดีใจ ส่วนเราก็แซวเขาเรื่อยๆ เราก็กดไลค์รูปเขาอยู่ เขาแฮปปี้ in love ส่วนโต้งจะผ่านไหมก็ต้องดูกันไปยาวๆ แต่โต้งเขาก็น่ารักดี เป็นคนดูแลพี่สาวเราดี แต่อนาคตต้องให้เป็นเรื่องของคนสองคน ดูแล้วพี่สาวเราเขาก็สวยขึ้น เดี๋ยวนี้มีออร่ามาก